ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยและขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง วันนี้ธรรมะหลวงพ่อดีจะพาญาติโยมไปฟังเรื่อง วันสารทจีน วันนี้ก็ถือว่ามันเป็นวันสำคัญทาง คนไทย เชื้อสายจีน เขาจะมีการเคารพประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ มาเป็นประจำและที่นี่วันสารทจีนตรงนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญมากสำหรับคนไทย เชื้อสายจีนเหมือนกับวันสารท ไทยนั่นเองคือจะให้ความสำคัญพอๆกันเหมือนกัน และทีนี้ญาติโยมบางคนบางรูป อาจจะยังไม่เข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องวันสารทจีนนั้นว่ามันความเป็นมาอย่างไร ดังนั้นในคลิปนี้อาจจะมีคำตอบสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้สดับรับฟังก็ได้นะ จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอให้ญาติโยม เข้าไปฟังพร้อมๆกัน วันสารทจีนซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยชาวเชื้อสายจีน ได้ประพฤติปฏิบัติมาแต่ช้านาน และที่นี้ใน ประวัติความเป็นมาของวันสารทนั้นโดยมีตำนานว่า ในวันสารทจีนก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน10นี่ก็คือวันนี้ เป็นวันที่ยมบาล แต่ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ก็คือวันยมบาลเรียกแบบง่ายๆวันนี้ซึ่งเป็นวันยมบาลเขากำลังตรวจเช็คพวกวิญญาณต่างๆที่อยู่ในกำมือของเขา ว่ามีวิญญาณคนไหน ที่จะต้องปลดปล่อยให้ไปขึ้นไปเกิดที่สวรรค์ แล้วก็ มีวิญญาณคนไหนที่จะต้องให้ตก ไปเกิดที่นรก ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของ ชาวจีนที่เขา ต้อนรับยังไงต้อนรับพวกวิญญาณต่างๆที่ถูกเปิดประตูให้ไปสู่สวรรค์และก็ตกสู่นรกนั่นเอง เป็นวันที่ยมบาลตัดสินคดีนั้นนะโยม ชาวจีนก็เลยเกิดความสงสาร สงสารไม่ใช่สงสารวิญญาณที่ไปเกิดบนสวรรค์นะโยมคือสงสารวิญญาณที่ตกไปสู่นรกนั่นเอง ชาวจีนก็เลย พากันทำ ประเภทของเซ่นไหว้ต่างๆตามประเพณีของพวกเขาเช่นขนม ขนมเทียน ขนมเข่ง ใบเงินใบทองพวกมันพวกเผือกต่างๆเนี่ยเขาก็ทำตามประเพณีของเขา ขนมเทียนกับขนมเข่งนี่จะต้องมีการมาแต้มจุดสีแดงแดงตรงกลางนิดๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เขาสงสารเขามาต้องทำเพื่อส่งวิญญาณทำเพื่อต้อนรับวิญญาณที่ถูกลงโทษให้ไปเกิดที่นรกนั่นเอง และเป็นยมบาลที่เปิดประตูให้มารับ พวกข้าวพวกอะไรต่างๆจากลูกๆจากหลานๆจากญาติๆนั่นเองเขาก็เลยประพฤติปฏิบัติกันมาเป็นอย่างนั้น ส่วนที่ตำนานที่สองนะได้กล่าวไว้ว่ามีบุรุษคนหนึ่งชื่อว่าหมูเหลียน หรืออาจจะว่าเป็นพระโมคคัลลานะ เป็นผู้ มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาและเป็นผู้ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนา แต่มารดาของหมูเหลียนก็คือ เป็นผู้ที่ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ต่างๆเรื่องบุญเรื่องบาปคือเขาจะไม่เชื่อ มันต่างกันกับลูกชาย พออยู่วันหนึ่งเป็นวันเทศกาลกินจีนก็คือวันนี้ ตรงกับวันนี้เอง มารดาของมูเลียนเนี่ยได้บอกลูกตัวเองว่าให้ไปอัญเชิญ พวกแม่ขาวพ่อขาวที่นุ่งขาวห่มขาวถือศีลกินเจนั้น มา กินที่บ้านของตัวเองคือแม่จะเลี้ยง แม่ขาวพ่อขาวนั่นเอง มูเลียนก็ เห็นมารดาของตัวเองมีความศรัทธา ก็เลย ด้วยความดีใจก็ไปอัญเชิญไปนิมนต์พวกแม่ขาวพ่อขาว ถือศีลกินเจเหล่านั้นมาทานข้าวที่บ้านของตัวเอง โดยบอกว่ามารดาของมูเหลียนนี่แหละเป็นผู้เลี้ยง พวกแม่ขาวพ่อขาวถือศีลเนี่ยแหละโยม เขาก็พลอยยินดีด้วยเห็นว่าโอบาโอสิกานี้มีความศรัทธาเชื่อ พวกถือศีลกินเจ ก็พลอยยินดีด้วยกลับกลาย ก็เลยมาตามกิจนิมนต์ ตามกิจอัญเชิญของมูเหลียนของลูกชาย ก็เลยมาถึงบ้านมารับประทานอาหารที่บ้านของหมูเหลียนนี่แหละ ปรากฏว่าในข้าวต้มนั่นน่ะข้าวแกงเนี่ยในแกงเนี่ยในน้ำแกงเนี่ยโยม ปรากฏว่าแม่หมูเหลียนเนี่ย เอาน้ำมันหมูไปผสมปนอยู่กับน้ำแกงนั้นด้วย ทำให้แม่ขาวพ่อขาวทั้งหลายเนี่ย มีตำหนิหมายถึงว่ามีวิบัติเกี่ยวกับเรื่องการประพฤติปฏิบัติตนนั่นแหละ ก็เลยแม่หมูเหลียนเนี่ยเมื่อสิ้นชีวิตไปโยมโดยบาปกรรมของตัวเองไปแกล้งแม่ขาวพ่อขาวถือศีลกินเจเหล่านั้น บาปกรรมเหล่านี้ถือว่าเป็นบาปกรรมที่หนักมากและก็ส่งวิญญาณเขาไปเกิดที่ อวจีมหานรกขุมที่8ซึ่งเป็นนรกที่ลึกที่สุดแล้ว พออยู่วันหนึ่งหมูเหลียนนิโยมคิดถึงมารดาก็เลยถอดกายของตัวเองออก และลงไปที่นรกโยม ลงไปเห็นมารดาของตัวเองเนี่ยถูกไฟไหม้ถูกเขาทรมานรองทุกขเวทนาอยู่ที่อวจีมหานรก หมูเหลียนก็คือพระโมคคัลลานะนะโยมนะหมูเหลียนคือพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานนั่นแหละ เห็นเขาทรมานบิดามารดาของตัวเองอย่างสาหัสอย่างนี้มารดาของตัวเองไม่มีอาหารการกินเลยโยม โดยความรักของลูกลูกก็เอาข้าวไปป้อนให้มารดาข้าวนั่นก็ถูกแย่งจากผีทั้งหลายเนี่ยมาแย่งกินไปหมด เมล็ดข้าวที่ยัดเข้าไปกลายเป็นกอนไฟเหมือนกับเอากอนไฟแดงโล่เนี่ยไปยัดปากของมารดาไฟก็ไหม้ปากของมารดานั้นขึ้นตุ่มขึ้นปองแดงโล่ หมูเหลียนหรือพระโมคคัลลานะก็เลยสงสารมารดาเหลือเกินไปขอร้องกับยมบาลโยม ไปขอร้องกับยมบาลว่าขอให้ยมบาล เอาตัวของเขาเนี่ยซึ่งเป็นลูกเนี่ยไปรับโทษแทน แก่พระมารดาโดยเถิด ในขณะนั้นยมบาลยอมนะโยมยอมเปลี่ยนโดยความรักของลูกเนี่ยคือยอมเปลี่ยนให้มารดาเนี่ยพ้นจากโทษ แล้วเอาพระโมคคัลลานเนี่ยลงไป ต้มที่กระทะทองแดงแทน ในขณะนั้นโยมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เสด็จลงไปโปรดทันพอดี และไปบอกกับ ยมบาลว่าดูก่อนยมบาล โทษของใครใครทำคนนั้นต้องรับ สัตว์โลกทั้งหลายยอมเป็นไปตามกรรมที่เรียกว่ากรรมสกามนวสัตตากรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณากรรมังสติวิวัชติ ยะทิตังหีนปณิตตายะดังนั้นกรรมบุคคลใดที่ประพฤติปฏิบัติมาอย่างไรบุคคลนั้นก็สมควรแก่การรับโทษรับกรรมของตัวเอง ไม่สมควรแก่ให้แก่บุคคลอื่นมารับแทนดังนั้นคือเธออย่าไปประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นเธออย่าเอาตัวแทนไปลงโทษแทนเลย ยมบาลก็ไม่กล้าเอาพระโมคคัลลานไปต้มแทนนะโยมโดยการเอากรรม ของผู้ที่กระทำก็คือมารดาเนี่ยแหละรองทุกขเวทนาต่อไป และพระพุทธองค์ก็ได้ทรงมอบคัมภีร์เล่มหนึ่ง คัมภีร์เล่มหนึ่งที่เรียกว่าอิ่วอะไรสักอย่างเนี่ยเอี้ยวเฮียตีอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นคัมภีร์ที่ท่องไปแล้วเนี่ยสามารถเรียกบรรดาพวกเซียนทั้งหลายเนี่ยมาช่วยยังไงช่วยเพื่อช่วยยังอะไรสักอย่างคือเราไม่รู้ดอก ช่วยให้บิดาของตัวเองเนี่ยได้พ้นจาก โทษนั่นเองอันนี้ความเป็นมาก็เลยคนจีนทั้งหลายเนี่ยมีความเคารพนับถือ ยึดกันประพฤติปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านานโดยมีประวัติความมาอย่างนี้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เขา มารอคอยว่าวิญญาณที่ดี วิญญาณที่พ้นจากโทษแล้วก็ส่งไปให้ขึ้นอยู่บนสวรรค์ส่วนที่วิญญาณที่ มีโทษหนักก็ต้องลงไปสู่นรกอย่างนี้เขาทั้งหลายก็มีความเชื่ออย่างนั้นและก็ได้ประพฤติปฏิบัติกันโดยการเลี่ยง ทำอาหารต่างๆตามที่บรรพบุรุษของเขาเนี่ยได้ประพฤติได้ชอบได้สนใจเกี่ยวกับอาหารไหนๆเขาก็เลยทำเพื่ออุทิศไปให้ปู่ย่าตายายของเขานั่นเองโดยการยึดเอาหลัก3ประการไว้ในการเซ่นไหว้นั้นเองนะโยมนะ ยึดหลัก3ประการยังไงก็คือ 1. เซ่นไหว้เจ้าที่ 2. เซ่นไหว้บรรพบุรุษ 3. เซ่นไหว้ สัมภเวสี ยึดหลัก3ประการนี้ในการประพฤติปฏิบัติในวันนี้ในวันสารทเนี่ย 1. เว้นเซ่นไหว้พระภูมิเจ้าที่ ก็คือเขาจะเซ่นไหว้ในช่วงเช้าโดยมีอาหารหวานข้าวต่างๆมีขนมเทียน มีขนมเข่ง มี อะไรอีกกระดาษเงินกระดาษทองอย่างนี้เป็นต้นนะ โดยการไหว้เจ้าที่ ส่วนที่อันนี้ก็คือประเพณีที่1ก็เรียกว่าหลักที่1ในการเซ่นไหว้ ส่วนหลักที่2ก็คือเซ่นไหว้ในบรรพบุรุษ คือไหว้ในบ้านของเขานั่นแหละ ไหว้บรรพบุรุษของเขาเขาจะรู้เลยว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยต้องการอะไรอยากอะไรมีอะไรต้องกินอะไรอะไรขาดอะไรนี่คือเขารู้ ดังนั้นก็คือโดยยึดหลักเอาของเช่นขนมเทียน ขนมเข่ง ข้าวสำหรับหนึ่ง จานหนึ่งเขาไม่ใช่เรียกสำหรับก็เรียกจานหนึ่งถาดหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เอาน้ำอีกสักขวดหนึ่งน้ำใสๆเนี่ยไปวางไว้ โดยการเรียกร้องเอา บรรพบุรุษของเขาเนี่ยมาสังเวยมาเสวยในอาหารที่เขาได้ทำนั่นเอง อันนี้ก็คือ ลักษณะข้อที่2ส่วนลักษณะข้อที่3ก็คือ การไหว้ถึง สัมภเวสี สัมภเวสีจะหมายถึงว่าวิญญาณเร่ร่อน วิญญาณเร่ร่อนก็คือหมายถึงวิญญาณที่ไม่มีญาติหรือผีไม่มีญาตินั่นเองภาษาไทยเราง่ายๆก็คือผีไม่มีญาติ ผีไม่มีญาติตรงนี้ คนจีนเขาเรียกเป็นภาษาของเขายังไงไม่รู้ แต่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ย แปลว่า พี่น้องที่ดีของข้าเนี่ยเป็นยังไงเขาเรียกพี่น้องที่ดีของข้า โดยการเซ่นไหว้ในอาหารคล้ายๆกันเหมือนกัน แต่ไปแตกต่างกันตรงที่ว่ามีเผือกมีมันต้มมีอะไรต่างๆอย่างละสีกอย่างละสีกโดยการไหว้นอกบ้านนั่นเองนะโยมนะ ไหว้นอกบ้านนะไม่ใช่ไหว้ในบ้านนะคือไหว้นอกบ้าน อันนี้ในลักษณะการเซ่นไหว้ของ ชาวจีน ชาวไทยเชื้อชาติจีนที่เขายึดหลักยึดประพฤติปฏิบัติกันมาช้านานนะโยม มันเป็นประเพณีมันเป็นวัฒนธรรมมันมีที่มาที่ไปและก็เขายึดหลักอย่างนั้นมาประพฤติปฏิบัติ โดยการมีเป้าหมายของเขาก็คือการที่ส่งสารต่อวิญญาณที่ถูกลงโทษให้ไปสู้ ไปเกิดที่นรกขมลึกๆนั่นเองนะโยมนะ อ้าวดังนั้นในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้สดับรับฟัง ดังนั้นอาตมาภาพนั้นต้องขอ เจริญพรจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร